สวัสดีครับสวัสดีครับผมตีทันเดอร์ครับวันนี้พี่ตีพาทุกท่านเนี่ยมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า Honda CB500X ครับเล็กรถคันนี้วิ่งต้องบอกว่าคันนี้เป็นรถปี 2020 เลขไมล์ 9,000 กิโลครับเป็นรถบ้านใช้มือเดียวเลขไมล์แท้สภาพสวยเหมือนใหม่จะสวยแค่ไหนเลขไมล์แท้ไหมแต่งอะไรบ้างมาชมเลยครับผม นี่ครับเลขไมล์คันนี้ครับ 9,303 กิโลเมตรแท้เรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันคันนี้ครับมาพร้อมกับบาร์จับ GPS ด้านหน้านะครับกุญแจครบ 2 ดอกแบบนี้ หัวโช้คเดิมสวยครับไม่มีรอยขันรอยสวิตเลยครับแฮนด์เดิมตุ๊กตาแฮนด์เดิมแผงคอบนสวยครับไม่มีรอย ประกับไฟฟ้าครับตัวหนังสือไม่มีเรือนรางนะครับปลอกแฮนด์เดิมตุ้มไปแฮนด์เดิมครับมือคลัตช์รวมถึงมือเบรกนะครับเป็นแบบก้านเหรียญแบบนี้เป็นของเดิมไม่คดไม่งอนะครับประกับคันเร่งตัวหนังสือไม่มีเรือนรางนะครับชุดสีถังเดิมครับฝาถังมันเดิมสวยไม่มีรอยเลยครับสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบเบาะนั่งครับเป็นหนังเดิมไม่มีขาดไม่มีรูนะฮะคันนี้มาพร้อมกับกล่องด้านหลังแต่งจาก GIVI ครับพร้อมกับ rack ด้านท้ายแบบตรงรุ่นที่จับด้านข้างสวยครับไม่มีรอยครับ ด้านหน้ามาพร้อมกับชิวหน้าแต่งนะครับขนาดใหญ่แล้วก็สูงด้วยนะครับกันลมได้ดีมากโคมไฟหน้าครับเป็นแบบ Full LED ครับแทบไม่มีรอยหินเลยนะฮะเห็นไหมครับปากนกเดิมสวยครับไม่มีแตกร้าวแกนโช้คสวยครับไม่มีตามดตะรั่วซึมแน่นอนบังโคลนหน้าเดิมไม่มีแตกร้าวนะฮะยางหน้าหลังเดิมติดรถจากศูนย์ล้อหน้าไม่มีถลอกไม่มีดุ้งนะครับจานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยนะครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS ครับ กระบอกโช้คไม่มีรอยหินครับคาลิปเปอร์ไม่มีรอยล้มรอยสไลด์นะครับกาดหม้อน้ำแต่งครับคันนี้ คอท่อนะครับดูดิครับโอ้ขาวใสมากๆครับคันนี้มาพร้อมกับแตรด้านหน้าแต่งแล้วก็ชุดอกล่างแต่งเช่นเดียวกันนะครับเป็นอลูมิเนียมสวยงามครับหน้าเครื่อง แห้งๆใสๆแบบนี้เลยครับคันนี้มาพร้อมกับนี่ฮะชุด crash bar ด้านข้างแต่ง fairing ด้านข้างครับ สวยครับสติ๊กเกอร์เต็มไม่มีฉีกขาดหลุดล่อนแตกร้าว ฝาวาล์วเดิมสวยครับไม่เคยเปิดไม่มีรั่วซึมมาคราบกาวแข้งเครื่องฝั่งขวาครับไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะพักเท้าฝั่งขวาครับเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักขาเบรกหลังไม่คดไม่งอนะฮะคันนี้ยังคงเป็นท่อเดิมมาฟังเสียงท่อคันนี้กัน สตาร์ทติดง่ายครับรอบเดินเบานิ่งอัตราเร่ง นี่ครับขึ้นเร็วลงเร็ว รอบเครื่องยนต์ครับไม่มีสะดุดเลยครับคันนี้ โอ้โห สวิงอาร์มฝั่งขวาครับไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างครับจานเบรกด้านหลังก็เป็นแค่รอยนะฮะมาพร้อมกับระบบเบรก ABS ขอบล้อด้านหลังครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งเลยยางหลังเดิมติดรถครับนี่ 80% ไฟท้ายเดิมสวยบังโคลนหลังเดิมครับศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอนครับ ฝั่งซ้ายครับโซ่เตอร์เดิมๆติดรถจากศูนย์ครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยครับสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบ พักเท้าฝั่งซ้ายเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักคันเกียร์ไม่คดไม่งอครับคันนี้มาพร้อมกับตีนเป็ดด้านล่างแต่งแข้งเครื่องฝั่งซ้าย ไม่มีล้มแปดนะครับฝาวาล์วเดิมครับไม่มีรั่วซึมนะครับกาว หน้าเครื่องฝั่งซ้ายครับ มาดูครับแห้งๆใสๆครับตามสไตล์ Thundersuperbike นนทบุรีนะครับกระบอกโช้คด้านหน้า ไม่มีรอยหินครับเอาละครับเป็นไงบ้างสำหรับเจ้า Honda CB 500X 2020 วันนี้ครับ 9,000 กิโลเมตรแท้ 179,000 บาทเท่านั้นครับดาวน์เริ่มต้นเพียง 38,000 ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์นะฮะ ถ้าคุณกำลังหา CB 500X นะครับเป็นรถบ้านแบบนี้รถใช้มือเดียวเลขไมล์แท้แบบนี้นะฮะ บอกเลยว่าคุณต้องมาที่เท่านั้นนะครับ Thundersuperbike นนทบุรีครับแล้วเจอกันครับขอบคุณครับสวัสดีครับ